บ้านเรือนเราอยู่ใกล้กัน เขตรั้วนั้นขวางกั้นกลางแต่รักของเรานี้จางเปิดทางได้สร้างรักเอ่ย เกิดมาเป็นคนละอุตส่าห์ฝึกฝนทนมาตลอดกาล เกิดมาเป็นคนอุตส่าห์ฝึกฝนทนมาตลอดกาล ตรากตรำทำการงานจะสร้างหลักฐานไม่เคยท้อใจ หากมีเธอเคียงกายลำบากเพียงไหนเป็นตายก็ยอม บ้านเรือนเราอยู่ใกล้กัน เขตรั้วนั้นขวางกั้นกลางแต่รักของเรานี้จางเปิดทางได้สร้างรักเอ่ย
ราอุปาทวยธรรมิโน โอปาทิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสโมสุโค อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาทิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสโมสุโค อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาทิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสโมสุโค อาจิรังวัจยังกายโยปัตวิงอติเสสติสุโต อาเปตวิญญาโนนิรทังวัฏหิงกรัง
อ่ะเอายังพอยัง
คือคือคือเดี๋ยวจะให้ตะยิ่งเขาไล่ใหม่ ขยายนี่ขยายนี่เนี่ยในตะยิ่งเขาจะไปทำสีให้นะเออเนี่ยคุยกันไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทำใหม่ ตะยิ่งเขาบอกช่างทำได้เขาจะใส่สีให้ เขาจะใส่สีให้กับลุงโอ้โอ้ อ่ะไปเขาจะเก็บเรือแล้ว